นะครับ พอเราได้ข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ย เอ่อ ไอ้ที่มันไม่ได้ใช้ก็ลบมันออกนะครับ อ่า เราจะมาลองพลอตกราฟดูนะครับ ว่ากราฟที่ของ elong ก็คือค่าการแอ่นตัวกับค่ากำลังอัดมันเป็นยังไง อาจารย์อยากให้เราปรับสลับกันก่อนนะ ก็คือเลือกมาแล้วก็สลับที่กัน เวลาสร้างกราฟมันจะทำได้ง่ายนะครับ อ่า สลับที่กันนะครับ สลับที่กันปุ๊บ อ่า พอเราสลับที่กันแล้ว อันนี้ลบออกได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามีอยู่สองค่านะ อาจารย์ลบจัดเซลล์ให้มันสวยๆก่อนนะ อ่ะ โอเค ตรงนี้ไม่ได้ใช้ ใช้แค่นี้นะ ปึ๊บ อ่า โอเค สีเหลืองตัวนี้เปลี่ยนก่อนนะครับ อ่ะ โอเค เรามีค่าการแอ่นตัวกับค่าน้ำหนักนะครับ หลังจากนั้นเราลองเอามาสร้างกราฟดูนะ เอ่อ เอาสองค่านี้เลือกครอบมันก่อน แล้วก็กดแทรกนะครับ กดแทรก กราฟที่เราจะสร้างก็จะสร้างเป็นแบบนี้นะ กดแทรกปุ๊บ แล้วก็มาที่กราฟมาเลือกกราฟเป็นลักษณะนี้ แผนภูมิกระจายที่มีเส้นเรียบ ปึ้งเข้าไป เห็นไหม สิ่งที่เราจะได้ขึ้นมา อ่า กราฟหน้าตาแบบนี้นะครับ กราฟหน้าตาแบบนี้ อ่ะ โอเค กราฟแกนนี้ แกน แกน y เนี่ยเป็น ไอแกน x นะครับ เอาเราใส่ ใส่ชื่อแกนก่อน วิธีใส่ชื่อก็คือเพิ่มตรงนี้นะครับ ซ้ายมือด้านบน ชื่อแกน ปึ๊บ ใส่ทั้งแกน x และแกน y นะ อ่ะ อันนี้เป็นโหลดนะ โหลด โอ เอ ดี โหลดให้เป็นกิโลกรัมฟอสนะครับ ส่วนแกน y เป็นค่าการแอ่นตัวแล้วกันนะครับ ของไม้ ซึ่งหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ อ่า หน่วยเป็นมิลลิเมตร อ่ะ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าจากสมการตรง เอ่อ จากเส้นกราฟตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเพิ่มขนาดตัวหนังสือนะครับ ปึ้ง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  อ่ะ จะได้เห็นชัดๆ อ่ะ ใส่แกนนะครับ ปรับแกนให้มันละเอียดมากขึ้นนะ คลิก คลิกขวาที่แกนแล้วก็มาดูด้านขวามือนะครับ ให้เป็น ห้าสิบ แล้วกันนะครับ ปึ้ง กด enter เดี๋ยวนะ หน่วยหลักให้เป็น ห้าสิบ เคาะ enter ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะละเอียดขึ้นนะ เอ่อ แล้วก็หน่วยรองเป็นสิบนะครับ อ่า เครื่องหมาย เครื่องหมาย ใส่เครื่องหมายของหน่วยรองซะนะครับ ภายนอกแล้วกัน อ่า ภายนอกนะครับ เครื่องหมายของหน่วยรองนะ ส่วนการแอ่นตัวนะครับ การแอ่นตัวก็ทำให้มันละเอียดขึ้น คลิกตรงที่ ที่ตัวเลขนะครับ แล้วมันก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้ ทำให้เป็น สอง แล้วกันนะครับ มันจะได้ละเอียดขึ้นนะ ปึ๊บ อ่า อันนี้เป็น อ่ะ โอเค มันก็จะละเอียดพอสมควร แล้วก็ใส่หน่วยรองเข้าไปนะครับ ภายนอก อืม ประมาณอย่างนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้อาจจะมียึกยักก็ไม่เป็นไรนะครับ ยึกยักนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ ทีนี้ ถ้าอาจารย์ทำให้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือโดยเบื้องต้นเนี่ย เราก็อยากได้ เขาเรียกว่าส่วนที่มันเป็น elastic เนาะ ตัวที่มันเป็น elastic มันจะอยู่ในแนวเส้นตรง เราก็แทรกเส้นตรงลงไปดูก่อนนะครับ อ่ะ เริ่มจากศูนย์เนาะ แทรกเส้นตรงเข้าไป มันก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่า เปลี่ยนสีก่อนนะครับ เปลี่ยนสีแล้วก็เดี๋ยวขอเส้นที่มันหนาขึ้นนิดนึงนะ หนาขึ้นอีก อ่า เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ให้เส้นมันหนาขึ้น อ่า สักประมาณสองปุ๊บ เห็นไหมครับ แต่ว่าอาจารย์อยากทำให้เส้นมัน จริงๆอยากให้มัน เอ่อ ให้มันโปร่งนะครับ ถ้ามันโปร่งเราจะเห็นเส้นข้างหลังเนาะ ปึ้ง เห็นไหม เราจะเห็นเส้นข้างหลังนะครับ ว่ามันตัดแถวตรงไหนนะ อ่ะ ทีนี้เส้นเนี้ย อันนี้เราลากมือนะ ไม่ได้ใช้สมการอะไรมาช่วยเรา ก็ลองปรับ adjust มันดูว่ามันอยู่บริเวณตรงไหนนะ ที่มันจะเป็นความชันสุดท้ายนะ อ่า ตอนนี้อาจารย์ลองปรับดูนะครับ ปึ้ง ประมาณตรงนี้นะ ที่อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่มันยังเป็นเส้นตรง ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะ มันมีโอกาสขึ้นได้ละ วัสดุเนาะ error ได้ ทีนี้อาจารย์ก็มองเห็นตรงนี้ครับ อาจารย์จะแทรกเส้นเพิ่มนะ กดแทรกเส้นเพิ่ม อาจารย์ประมาณว่ามันอยู่แถวนี้แล้วกัน อ่า ทีนี้อยากให้เส้นมันตรงให้กดชิปด้วยนะครับ เส้นมันจะตรง อ่า เราก็มากะดูว่ามันสามร้อยเท่าไหร่นะ สามร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ อ่า อันนี้มัน step ทีละ เดี๋ยวนะ อาจารย์ขอดูก่อน step ทีละสิบเนาะ สิบ ประมาณสิบ ประมาณยี่สิบ อ่า สามร้อยยี่สิบ เราก็มาดูที่ตัวแกนของเรานะ อ่า ปึ๊บขอ ขอรวมก่อน จัดกลุ่มนะครับ มันจะได้เวลาเราเคลื่อนมันจะได้ไปพร้อมกัน เอาไม่ยอมไปด้วย ซะงั้น เออ ประมาณอย่างนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายมือ เราบอกว่า สามร้อย ประมาณ สามร้อยยี่สิบ นะครับ สามร้อยยี่สิบ มันก็ประมาณตรงนี้นะครับ อ่ะ แสดงว่าจุดสุดท้ายเนี่ย จุดที่น่าจะเป็นจุด พี แอล เนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ สามร้อยยี่สิบ ตัวนี้นะ อาจารย์ทำสีแดงเอาไว้ เออ สี สีเขียวไว้กัน สีเขียว จุดนี้น่าจะเป็นจุด proportional limit นะครับ จุด พี แอล นะครับ จุด พี แอล ทีนี้เราก็ต้องไปหา เขาเรียกว่าค่าจุดที่มัน offset เนาะ อ่า เส้นที่ offset ออกมานะ อ่า copy ปุ๊บ อ่า เส้นที่มัน offset ออกมาแบบอย่างเงี้ยนะครับ อ่า จริงๆ ถ้าเราขีดมือเนี่ย เราก็พอทำได้นะ แต่การ offset ออกมาของสมการตัวนี้เนี่ย มันเป็น ศูนย์ จุดเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดตัวไกด์แป๊บหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ gauge length นะครับ ของ gauge length ทีนี้ gauge length ของเราเนี่ย gauge length ของเราก็คือ เจ็ดร้อย เจ็ด เจ็ดร้อยสิบ นะครับ เจ็ดร้อยสิบ gauge length ของเราคือ เจ็ดร้อยสิบ อ่า เจ็ดร้อยสิบ คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เปอร์เซ็นต์ ก็คือหารด้วย หนึ่งร้อย อ่า หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ ปุ๊บ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ศูนย์จุดสามห้า นะ แสดงว่า ไอตัว elong ของอาจารย์เนี่ย นะ มันจะต้องขยับมาทั้งหมดเลยนะ เท่ากับตัวนี้บวกด้วย ศูนย์จุดสามห้าห้า อ่า โอเคไหม ตำแหน่งมันจะเปลี่ยนนะ ลากปืดเข้ามานะครับ มัน offset มันนิดเดียวเองนะ ศูนย์จุดสามห้าห้า นี่คือติดเดียวหน่อยเดียวนะครับ น้อยมากนะคือ อันนี้คือ offset เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อ่า อันนี้มัน offset มาหน่อยเดียว ต่อมาทีนี้ตัวโหลดตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเท่าไหร่ เราอยากสร้างเส้นใหม่ที่มัน offset มานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาสมการเส้นนี้ก่อนนะครับ หาสมการความชันเส้นนี้ วิธีการก็คือนะครับ วิธีการก็คือ เราก็ไปเอาเฉพาะช่วงนะครับ อ่ะ อาจารย์จะพาไปทำต่อนะ เราจะเอาเฉพาะช่วง อ่า ของที่มันเป็น linear ที่จุด พี แอล นะ เราจะเอาเฉพาะช่วงนี้มาพอตกราฟ เราก็กดแทรกนะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ๊บ มาเลือกทีนี้มาเลือกเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้มันถึงจะสร้างสมการได้ได้ดีนะ แผนภูมิกระจายกดปึ้งขึ้นมาเห็นไหมครับ เราจะได้ตัวแผนภูมิขึ้นมา ซึ่งไอ้แผนภูมิตัวนี้มันก็คือส่วนของตรงนี้แหละ แต่เราเลือกเอาแค่ตัวตัวนี้นะครับ แค่บริเวณแถวนี้นะ ไอ้ตัวนี้เราก็สร้างเส้นแนวโน้มครับ อ่า คลิก คลิกที่ตัวจุดข้อมูลแล้วคลิกขวานะครับ เพิ่มเส้นแนวโน้มเห็นไหม กดตึ้งเข้าไป หลังจากนั้นมาดูด้านขวา เราเลือกแบบเชิงเส้นนะ ถ้ามันอยู่ที่อื่นเราเลือก เลือกแบบเชิงเส้น มันจะวิ่งเป็นเส้นตรงให้เราเห็นไหม วิ่งเป็นเส้นตรง แล้วเราก็กดแสดงสมการ และก็แสดงค่า r square ด้วย อ่า เราก็จะได้สมการตัวนี้ออกมานะครับ ได้สมการตัวนี้ออกมาละ ไอ้สมการตัวนี้ก็คือสมการสีแดงนี่แหละ เส้นสีแดงนะครับ ซึ่งเราจะเอาสมการตัวนี้นะครับ ไปใช้ต่อนะครับ เอาสมการตัวนี้ไปใช้ต่อ เพราะว่าอะไรก็ถ้าแกแทนแกน x นะ ด้วยการแอนตัวเข้าไปนะครับ มันจะได้ออกมาเป็นแกน y เป็นโหลด เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สมการตัวนี้ให้เป็นประโยชน์นะ ทำแบบนี้นะครับ เราอยากได้การแอ่นตัวเท่ากับ อ่า สี่ หก จุด จริงๆค่าตรงนี้เขาเรียกว่า อาจารย์อธิบายนิดนึงเนาะ จะได้เข้าใจนะ ไอ้ตัวเนี้ย สี่สิบหกจุดแปดห้าเจ็ด เนี่ย มันคือค่าความชันของเส้นนี้นะ ถ้าเราเข้าใจคณิตศาสตร์นะ มันคือค่าความชัน ไอ้ค่าความชันตรงเนี้ย มันก็จะทางวิศวะเขาจะเรียกว่าค่ายังโมดูลัสนะ ค่ายังโมดูลัสก็คือ stress ส่วน strain นะครับ ค่าความชันตรงนี้นะ ถ้าเกิดกราฟตัวนี้มันเป็นกราฟ stress strain นะ ตัวนี้เป็นค่าความชัน อ่ะ เราเอาค่าความชันมาใช้นะ เท่ากับ สี่สิบหก จุด อะไรเนี่ย แปดห้าเจ็ด อ่า คูณด้วย คูณด้วย ระยะ x ระยะ x คือที่เรา offset ออกไปนะครับ ที่เรา offset ออกไป อ่า เอาไม่ ระยะ x คือตรงนี้นะครับ ค่ามันต้องเป็นตัวนี้ ปึ้งออกมาได้เท่านี้เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราก็รีด ดึงเลย อ่า เดี๋ยวยังไม่ได้ลบ ลบด้วยเท่าไหร่อ่ะ สี่จุดสอง อะไร ศูนย์หนึ่งเก้า ปึ้ง ปึ้งออกมา ทำไมมันเยอะจัง แทนอะไรผิดหรือเปล่า อ่า โอเค เราจะไม่ใช้หมดนะครับ เราจะใช้แค่เลยตัวนี้ไปนิดหน่อย เลยตัว พี แอล ไปนิดหน่อย เพื่อที่จะหาเส้นตัดแค่นั้นเองนะครับ สมมุติว่าอาจารย์จะใช้เท่านี้เนาะ ปุ๊บ ใช้ประมาณนี้ อ่า เปลี่ยนสีเดือ สีฟ้านะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ใช้ประมาณนี้ อาจารย์ก็เอาคลิกกราฟนี้สร้างข้อมูล อ่า เพิ่มชุดข้อมูล บวกชุดข้อมูลเข้าไป เป็น x เท่ากับอะไร x เท่ากับระยะ offset นะครับ อ่า ปึ๊บ ส่วน y ก็จะเป็นค่าตัวนี้ ปึ๊บ กดตกลง เห็นไหมครับ เห็นระยะ offset ที่มันเกิดขึ้นไหม อ่า เส้นนี้เราจริงๆเราลบทิ้งได้เลยนะ อ่า ลบปุ๊บเลยนะ อ่า อ่า มันก็จะเป็นเส้นที่มาขนานกับเส้นสมการตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันยังวิ่งไม่ตัดเว้ย ยังวิ่งไม่ตัดแกน เราก็เพิ่มได้นะครับ ยังไม่ตัดแกนให้ให้ชัด เราอยากตัดออกมาสักประมาณ ห้าร้อย เราก็ลากออกมา ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบ นี้ก็ได้ อ่า เราปรับข้อมูลใหม่ เลือกข้อมูล อ่า ข้อมูลสอง x x เดิมประมาณนี้ อาจารย์จะซัดไป ห้าร้อย เลยนะ ปึ้ง นะ โอ้ y ห้าร้อย ปึ้ง โอ้ กดตกลง ปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่ ได้ตัวที่ตัดกับกราฟนะครับ ตำแหน่งที่ตัดกับกราฟก็ประมาณนี้นะครับ อาจารย์ก็จะเลือกที่ค่ายังประมาณ สี่ร้อย นะ ค่ายังก็ประมาณนี้แหละ ค่ายังที่ได้นะครับ ประมาณ สี่ร้อย จุดที่เป็นไม่ใช่ยังอ่ะ จุดที่ยิว จุดยิวประมาณ สี่ร้อย นะครับ อ่า ส่วน ultimate ultimate ก็สูงสุดอยู่แล้วนะครับ ที่เราได้ อ่า ก็ประมาณนี้นะ แรงที่เกิดขึ้นนะ ก็เอาค่าที่ได้ประมาณนี้ ปึ๊บ อ่า ประมาณอย่างนี้นะ เวลาเราหานะครับ แล้วเส้นนี้ไม่มีทำไงนะ เราก็ใส่แทรกเข้าไปเลยครับ แทรกเข้าไป อืม แทรกเข้าไป เออ แทรกเข้าไปนะครับ อาจจะเอาคนละสีก็ได้นะ สีม่วงไหม หรือปรับสีเป็นสีเขียวอ่ะ สีเขียวเนาะ เส้นให้มันหนาขึ้นนะครับ ปึ้ง ก็หนาไป ประมาณนี้ อ่า แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เส้นออกมาของจริงออกมานะครับ หรือเราอยากสร้างเส้นนี้เองจากสมการก็ได้นะ อ่า ทำไง เราก็แค่ใช้ไม่ใช้ระยะ offset แค่นั้นเอง เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูนะ จากสร้างเส้นอีกเส้นหนึ่งขึ้นมา อ่า เส้นสีเขียวเมื่อกี้นะ เราก็ไม่ใช้ค่า offset เราก็จะใช้ค่า อ่า ชุดที่สามละ อ่า ค่า x ก็เป็นค่าปกติเราซัดไปถึง ห้าร้อย นะ ประมาณนี้ อ่า อ่า แต่เดี๋ยวเราต้องมาสร้างตัวสมการตัวนี้ก่อนนะ เท่ากับ อ่า สี่สิบหกจุดแปดห้าเจ็ด คูณกับอะไร คูณกับโหลดคราวที่แล้วเนี่ย เราเอาระยะ เอ่อ เราทำออกมาให้มันเป็นระยะ offset เนาะ ให้เป็นค่าออกมานะ แต่ตอนนี้เราจะใช้ค่าตัวเดิมนะอ่า แล้วก็ลบด้วย สี่จุดสอง ไหนวะ อืม ศูนย์ หนึ่งเก้า นะครับ เหมือนเดิมไหมเนี่ย อ่า โอเค ทำงี้ครับ ไม่ต้องสร้าง ไปสร้างทำไมวะเนี่ย เอาใส่ข้อมูลเข้าไปเลย ข้อมูลที่เราจะ แอด เข้าไปก็คือ ตึ๊บ นี่มาถึงแกน x ถึง ห้าร้อย แล้วก็ เอ้ย x คือ โอเค ถูกต้อง y ส่วน y ก็คือเป็นตัวนี้ อ่ะ ปึ๊บ ถึง ห้าร้อย เด้งขึ้นไป ตกลง what สลับแกน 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ใหม่ ข้อมูล ชุดที่สาม แกน x คือตัวนี้ ส่วน y คือตัวนี้ ตุ้ม มา มาแล้ว เฮ้ย กว่าจะได้ ออกมาเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ อ่า ก็จะได้เส้นสองเส้น แล้วก็มา point เอานะครับ จุด พี แอล ของเรา เราคิดว่ามันจะประมาณไหนอ่ะ แทรกเข้าไป แทรกเส้น ตัวนี้เข้าไปนะ คิดว่านี่ไหม ประมาณนี้เนาะ ก็เลือกปึ๊บ ไป ทีนี้นะครับ จริงๆเราเอาจี้ไว้เห็นไหม มันก็จะขึ้นนะครับว่า สามร้อยยี่สิบห้าจุดสอง นะ เอาไปต่อ สร้าง สร้างอีกอันหนึ่ง อันนี้แล้วกัน อยู่ตรงนี้แล้วกัน เออ อันนี้ก็ง่ายหน่อย ประมาณเท่าไหร่เนี่ย สามร้อยเก้าสิบหก อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีให้มันเป็นชุดของมันนะ นี่ก็สีเขียวนะครับ แบบนี้ อ่า Ultimate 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 เราก็มาสร้างอีกเส้นหนึ่ง สร้างเส้น Ultimate Ultimate ทำไมมันเด้งไปอย่างนั้นก็ไม่รู้นะ มันเด้งเหมือนย้อนกลับยังไงไม่รู้อ่ะ แบบนี้นะครับ ก็มาดูนี่เท่าไหร่ อ่า เจ็ดร้อยหกสิบสี่ นะครับ ข้อมูลเราก็แทรกเข้ามาหมดเลยนะครับ ใส่เข้ามา ใส่มาให้ครบ กดชิปด้วยนะ อ่า แล้วก็เอาอีก ตำแหน่งนี้ กดชิปด้วยนะครับ กดชิปด้วย ปึ๊บ อ่า สร้างเส้นอีก ตำแหน่งนี้ อ่า กดชิปด้วยนะครับ อ่า ได้แล้วนี่ ได้แล้ว ปึ๊บ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ไปใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยเนาะ เราก็จะได้ทั้งเส้นที่ อ่า ได้จากสมการ เส้นพวกนี้มันจะ คำว่าถูกต้องไหมมันก็ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกับความถูกต้องมากที่สุด แล้วได้จากการคำนวณจากสมการมันก็จะเป๊ะกว่าการที่เราวาดมือนะครับ วาดมือ เพราะฉะนั้น ลองดูนะครับ นี่คือวิธีการ หา จุด yield จุด proportional limit นะครับ จุด yield แล้วก็จุด ultimate strength นะครับ ซึ่ง ก็ลองทำดูนะครับ ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ใช้เวลานิดหน่อย โอเค แล้วเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ